รอดยากหรือยากจะรอด สวัสดีครับ พบกับช่องเฒ่าขี้โม้ชาแนลนะครับ สำหรับวันนี้ข่าวกกอกคดีของน้องชมพู่นะครับเฒ่าขี้โม้ก็มีเรื่อง มาคุยโม้กับเพื่อนๆนะครับ เรื่องของรอดยากหรือยากที่จะรอดนะครับ จริงๆแล้วนะครับ เมื่อเช้าเนี่ย เฒ่าขี้โม้ได้ฟังไลฟ์สดของผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ เขาออกมาตั้งคำถามให้กับ ทนายแล้วก็ พรรคพวกนะครับที่ได้นั่งคุยกันเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่เป็นประเด็นร้อนอยู่ในตอนนี้นะครับเรื่องเงินหนึ่งแสนบาท ค่าทนายนะครับ เกี่ยวกับการ เขียนเพื่อยื่นอุทธรณ์นะครับ แล้วก็ ออกมาตั้งคำถามนะครับพูดจา กระโชกโฮกฮากนะครับเต็มไปด้วยอารมณ์ที่รุนแรง นะครับเสียงสูงปรี๊ดนะครับ แล้วเขาก็ออกมาบอกว่าอยากจะถามคำเดียว ว่าเสียหายหรือยัง ไอ้เงินหนึ่งแสนบาทเนี่ย ประมาณนี้นะครับตัวของเฒ่าขี้โม้เองก็ฟังแล้วมันก็รู้สึกขำนะครับหัวเราะอยู่คนเดียวดูอยู่สองรอบนะครับ เขาถามคำเดียวจริงๆนะครับคำถามเดียวก็คือว่าไอ้ที่นั่ง พูดกันเปล่าเปล่าเปล่าสนุกปากกันอยู่เนี่ยเรื่องเงินหนึ่งแสนบาทเนี่ยไม่จบไม่สิ้นกันสักที ถามจริงๆว่าเดือดร้อนแล้วยังได้จ่ายเงินให้เขาไปแล้วหรือยัง เสียหายขึ้นแล้วหรือยัง มันเสียหายไปแล้วนะครับมันมีคลิปที่เป็นหลักฐานการขู่กรรโชกนะครับ เรียกว่าจะกรรโชกเอาทรัพย์นี่ก็ยังได้นะครับ ก็คือ คนที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่มีเงินนะครับไอ้คนที่ โทรแจ้งค่าวิชาชีพทนายไปหนึ่งแสนบาทนี่ก็บอกว่าจะไม่มีได้ยังไงรถก็มีไปออกรถใหม่ป้ายแดงมาขายผลิตภัณฑ์เอาเงินไปไหนหมด อะไรอย่างนี้นะครับ คือมันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ที่สำคัญเนี่ยไม่ว่าจะไม่ยอมรับอย่างไรในเบื้องต้นก็ตามสุดท้ายท้ายสุดเขาก็เอาคลิปมาเปิดให้ว่อนโซเชียลไปหมดนะครับ หยุดเถอะครับนะครับ คุณก็บอกเองเนี่ยว่าคุณความรู้น้อยนะครับ ฝรั่งเขามีคำคมนะครับเขาบอกไว้ว่า อย่าไปอยู่ใกล้ๆกับสิ่งที่เราไม่รู้จักมันนะครับ อะไรแต่นะครับขออภัยครับอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราไม่รู้จักมัน ที่เรายังไม่เข้าใจมันไม่มีความรู้เรื่องมัน หมายถึงสิ่งนั้นๆนะครับก็อย่าพยายามไปพูดนะครับ ไปพูดไปท้าทายอย่างนี้มันก็เสียหายนะครับ ที่สำคัญนะครับ เฒ่าขี้โม้อยากจะบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นทุกอย่างในครอบครัวของคุณในตัวของคุณและสามีของคุณเนี่ยนะครับ มันเป็นเพราะตัวของคุณทั้งสองคนเองนะครับ แล้วก็ ขออภัยนะครับลูกคุณเนี่ยน่าสงสารที่สุดนะครับอันนี้คือผู้ที่บริสุทธิ์จริงๆอย่าไปเอาเขามายุ่งมาเกี่ยวเลยนะครับถ้าขอร้องได้ก็จะขอร้อง อย่าเอาเขามาแม้แต่จะเอ่ยอ้างนะครับเพื่อจะเป็นคอนเทนต์นะครับ คุณพาเขาไปออกงานนู่นไปนี่ ไปทำคอนเทนต์นะครับไปรำไปกินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับแล้วก็เกิดเหตุการณ์ดราม่าต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนี่มันก็ไม่ควรอยู่แล้วนะครับ แล้วคุณก็ยังออกมาดราม่าอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับว่า มีคนพยายามทำให้คุณเนี่ยและครอบครัวเนี่ยเสียหายมีคนลุมกันขยุ่มคุณนะครับลุมกันจิกคุณ เฒ่าขี้โม้ติดตามคดีของน้องชมพู่มาตั้งแต่ต้นนะครับ สรุปให้ได้เลยครับว่า ปัญหาทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีหลัก ไม่ว่าจะเป็นคดีรองไม่ว่าจะเป็นคดีที่มันเกิดขึ้นไปแล้วมีคำพิพากษาของศาลไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ต่างๆปัญหาเยอะแยะมากมายที่เกิดขึ้นกับตัวของพวกคุณและครอบครัวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากตัวของคุณเองทั้งนั้นนะครับ ในเรื่องของคดีหลักนะครับ มันก็เกิดจากการที่คุณและสามีของคุณนี่ตอบคำถามไม่ได้นะครับ แล้วคนที่ ทำให้คุณโดนคดีสองแปดแปดนั้นก็มาจากทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ ซึ่งเขาได้พยายามหาพยานหาหลักฐานต่างๆได้มีการไปพิสูจน์หลักฐานด้วยเครื่องมือที่ทันสมัยที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ ได้มีการ นำ บุคคลเรียกว่าต้องสงสัยเข้าเครื่องจับเท็จนะครับ แล้วเขาก็ได้ส่งสำนวนให้กับทางอัยการเนี่ยถึงจำนวนเกือบพันหน้านะครับ เยอะแยะครับมากมายเต็มไปหมดนะครับสุดท้ายท้ายสุดอัยการเนี่ยหลังจากได้รับสำนวนแล้วนะครับยังส่งกลับไปให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย กรองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วอัยการก็เพิ่มโทษให้กับคุณอีกนะครับคุณลืมไปแล้วเหรอครับ ไม่ได้เพิ่มโทษให้กับสามีของคุณเป็นสองแปดแปดแต่อย่างเดียวนะครับ ยัง แจ้งโทษตัวของคุณตามมาอีกคนหนึ่งด้วยด้วยซ้ำไปนะครับ แล้วคุณก็ยังมาโทษมาตำหนิครอบครัวอย่างนั้นนะครับว่าใส่ร้ายคุณทำร้ายคุณ นะครับ เรื่องของตัดไม้ทำลายป่าลุกป่าถมที่ก่อสร้างปูนปั้นนะครับ มันก็เป็นเพราะตัวคุณเองทั้งนั้นนะครับ เรื่องของการไปเจาะบ่อน้ำบาดาลเรื่องของการไปก่อสร้าง ต่อเติมอาคารบ้านนะครับไปหุ้มเสาไฟฟ้าไว้ ทำชายคาบ้านออกมา พ้นเขตอาณาบริเวณของบ้านลุกล้ำเข้าไปในเขตทางหลวงชนบท สุดท้ายที่ผ่านมาก็คือว่า มีคำพิพากษาให้คุณเนี่ย ไปขุด รื้อนะครับสิ่งปลูกสร้างต่างๆทั้งหลายที่คุณได้กระทำการก่อสร้างลงไปในพื้นที่ห่วงห้ามนั้นนะนะครับ แล้วคุณก็ไม่ได้ขุดตอหม้อออก คุณก็ไม่ได้ขุดฐานที่เคยประดิษฐานพระพุทธชินราชออก ไม่ได้ไป จัดเก็บเขาเรียกว่าเคลียริ่งนะครับผิวซีเมนต์ที่ติดเชื่อมกับทางหลวงนะครับซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ผิดทั้งนั้น คำพิพากษาเขาไม่ได้บอกให้คุณไปย้ายพญานาคนะครับ เข้าใจซะด้วยเขาบอกให้คุณรื้อสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายออกไปให้จนกลับสู่สภาพเดิม ถ้าเฒ่าขี้โม้แปลนี่หนักเลยนะครับก็คือดินที่คุณเอามาถมเข้าไปเนี่ยคุณต้องขุดรื้อออกให้เหมือนสภาพเดิมด้วย อย่างนี้นะครับ แสดงว่าคุณไม่มีความเข้าใจนะครับไม่อยากจะใช้คำว่าไม่มีความรู้เรื่องกฎหมายนะครับ กฎหมายไทยนะครับ ประชาชนชาวไทยทุกคนต้องอยู่ภายใต้กฎหมายไทยเพราะฉะนั้นจะบอกว่าไม่รู้ไม่ได้นะครับคุณต้องรู้นะครับ แล้วปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างมันจะไม่ได้จบลงเพียงเท่านี้นะครับ มันจะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เมื่อวานนะครับก็ได้ยิน ทางจำเลยที่สองก็ออกมา กรรโชกนะครับว่าจะฟ้องกลับจะแจ้งความกลับนะครับคนที่เคยว่าเคยด่าอันนี้ก็เป็นสิทธิของคุณนะครับเป็นสิทธิของคุณคุณจะแจ้งความใครใครจะเข้าไปคอมเมนต์คุณจะเก็บกวาดซะให้หมดนะครับก็เป็นสิทธิของคุณ ส่วนทาง เจ้าหน้าที่นะครับเขาจะ พิจารณาอย่างไรนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับเขาจะเห็นสมควรที่จะยื่นฟ้องต่อศาลให้คุณได้หรือไม่นี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลังสุดคุณก็ได้เพิ่มมาอีกคดีหนึ่งนะครับก็คืออัยการศาลสูง จังหวัดมุกดาหารก็ได้ยื่นอุทธรณ์นะครับ ได้ขอ เรียกว่าขอเปลี่ยนจาก ลงโทษรอลงอาญาเป็นจำคุกนะครับ แล้วก็เปลี่ยนจากพระราชบัญญัติของป่าไม้นะครับ เปลี่ยนทำให้คุณก็คงจะอึดอัดกระอักกระอ่วนอยู่ไม่น้อยนะครับ เฒ่าขี้โม้เชื่อว่าหลังจากวันนี้คุณยังมีคดีอีกเยอะแยะนะครับ คุณต้องกลับมาคิดนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรคุณถึงมีคดีเยอะแยะ มันก็เป็นเพราะตัวของคุณเองแล้วก็ ตัวของน้ำมันรอบๆตัวคุณนะครับที่คอยจะไปจุดไปเติมเชื้อไฟต่างๆให้มันลุก ให้มันมอดไหม้ คือให้มันจบเร็วยิ่งขึ้นอย่างนั้นนะครับ คุณลองพิจารณานะครับลองหยุดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแล้วก็ เตรียมนะครับความพร้อมในการต่อสู้คดีในคดีหลักให้ได้นั่นคือหน้าที่ที่คุณจะต้องปฏิบัติคุณจะต้องไปชี้แจงต่อศาล หาหลักฐานหาเหตุผล ให้ศาลได้เชื่อนะครับว่าคุณบริสุทธิ์จริงแล้วคุณก็จะรอดพ้นคดีได้ แต่มันไม่ได้รอดพ้นคดีได้จากการไปสร้างสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ไปก่อสร้างปูนปั้นไปทำห้องส้วมทำแล้วทำซากทำอีก ทำอยู่อย่างนั้นนะครับ เฒ่าขี้โม้เองก็รู้สึก ไม่เห็นว่ามันจะ มีผลในเรื่องของคดีตรงไหนนะครับสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้นะครับนอกจากว่า เป็นเหตุผลข้ออ้างว่าคุณต้องหาเงินคุณต้องใช้เงินเยอะแยะเพื่อจะ จ่ายให้กับค่าวิชาชีพของทางสำนักงานทนายความชื่อดังนะครับ เฒ่าขี้โม้ฟังทุกครั้งก็รู้สึกขำ ปนกับเวทนานะครับบอกไม่ถูก ถ้าตัวของเฒ่าขี้โม้เป็นทนายเป็นสำนักงานทนายความที่ทรงเกียรติ ตัดสินใจง่ายมากครับ ถอนตัวจากคดีนี้เลย มันเสื่อมเสียมันเสียเกียรติเสียศักดิ์ศรีเสียเกียรติยศ นะครับ แล้วทุกวันนะครับไม่ว่าคุณจะทำคอนเทนต์อะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าคุณจะไลฟ์สดพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือว่าคุณจะทำคลิปอะไรก็แล้วแต่ออกมาเนี่ยสู่สายตาของสาธารณะเนี่ย คุณจะต้องตบท้ายด้วยการขอความเห็นใจนะครับ คือ อ่าที่อยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ใจบุญ ก็ขอให้มาช่วยกันสนับสนุนอย่างนี้ตลอดไปนะครับ ให้มาช่วยกันซื้อผลิตภัณฑ์ จบท้ายด้วยการอวยพรนะครับ อย่างนี้เป็นต้นในทุกๆครั้งพอเถอะครับ นะครับหยุดแล้วกลับมาหันมองตัวเองว่าคุณ สร้างปัญหาอะไรให้กับครอบครัวของตัวคุณเองไว้บ้างนะครับ ที่เป็นอย่างนี้ถึงปัจจุบันมันเกิดขึ้นเพราะอะไร ฝากไว้ให้คิดครับ สำหรับวันนี้เฒ่าขี้โม้ต้องขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับทุกๆวัน สวัสดีครับ